โอ้ไม่มี Robux ทำยังไงดีวะเนี่ย ต้องร้านนี้เลย FDz Shop ร้านนี้นะครับ มีหลายบริการให้เลือกสรรมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux การเติมเกม หรือการแอบแม่เติมเกมก็มีนะครับ น้องๆ ก็เคียงแค่น้องๆนะครับ มาเติมร้าน FDz Shop แล้วน้องก็จะได้ของคุ้มๆไปมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Robux นะครับที่น้องอยากได้กันนักหนา แล้วก็บริการเติมเกมแบบพวก Valorant RoV FIFA Online Contra PB อะไรก็ได้นะครับ ถ้าน้องอยากจะเติมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์มาให้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมมาเติมกันได้นะครับ
นะครับตอนนี้มีอีกข่าวหนึ่งนะครับที่บอกได้เลยว่าคือข่าวนี้โคตรดีนะคุณผู้ชม ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับถ้าเสียงมันแบบว่าแอคโคหรือว่าอะไรนะครับเพราะว่าตอนนี้ห้องของพี่นั้นมันปิดอยู่นะครับแล้วก็เสียงให้จะดังนิดนึงนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะมีเสียงก้องเข้ามาในไมค์บ้างนะคุณผู้ชมครับก็โอเคครับซึ่งในวันนี้นะครับมี spoil หลักเข้ามานะคุณผู้ชมครับก็นะคือเสียงผมมันก้องอยู่แล้วนะคุณผู้ชมแบบต้องขอโทษจริงๆนะเว้ยคือผมยังแบบไม่ได้ย้ายของเข้ามาแบบเต็มอะไรนะครับตอนนี้คือมีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะคุณผู้ชม ก็โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดู spoil กันนะครับว่ามีอะไรนะครับซึ่ง spoil เนี่ย มันจะบอกเกี่ยวกับอัปเดต 17 เลยนะครับว่ามาตอนไหนหรือว่ามาวันไหนเองคุณผู้ชมครับซึ่งอัปเดต 17 เนี่ยนะครับมาปีใหม่แน่นอนนะครับคือมาหลังปีใหม่แน่นอนนะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับเรามาที่หน้านี้ครับหน้า announcement หรือว่าหน้ายังมีชื่อว่าหน้าประกาศเลยนะคุณผู้ชมครับเขาเขียนว่า Merry Christmas นะครับแล้วก็อัปเดต 17 New นะครับเขาเขียนว่า we are going to release นะครับคือเขาจะปล่อย3เขาเรียกว่า 3 ตอนเขาเรียกว่าเขาจะปล่อยกำลังจะปล่อย 3 ตอนนี้นะครับเกี่ยวกับอัปเดต 17 เนี่ยนะครับซึ่ง part แรกหรือว่าตอนที่1เนี่ยนะครับจะปล่อยวันที่ 30 ธันวาคมนะครับตอน 9 โมงของประเทศไทยเนี่ยคุณผู้ชมนะครับก็ดูกันนะครับว่ามันจะเป็นอะไรนะครับ ซึ่งผมนะครับคิดว่าน่าจะเอาไปลง YouTube เหมือนเดิมนะครับไม่ก็น่าจะปล่อยใน Sneak Peek หรือว่าอะไรพวกนี้ แต่คือเขาน่าจะเอาไปลงในช่องล็อบสันนั่นแหละนะก็กดติดตามช่องล็อบสันไว้รอแล้วกันคุณผู้ชมครับก็สำหรับอัปเดตนั้นที่เขาปล่อยมาก็ปล่อยมาทาง YouTube นะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าอัปเดตนี้เขาจะปล่อยทาง YouTube หรือเปล่านะคุณผู้ชม ถ้าปล่อยทาง YouTube ก็คือดีนะครับ ก็จะได้เห็นแบบชัดๆเลยนะคุณผู้ชม โอเคนะครับ นี่ก็เป็นส่วนหลักคร่าวๆนะครับของ spoil ในวันนี้นะครับเรียกได้ว่าสั้นๆ แต่ได้ใจความนะคุณผู้ชมก็มันจะมาทั้งหมดนะครับ3 part นั่นเองคือ 3 ตอนเองนะครับก็จะมาตอนแรกเนี่ยคือวันที่ 30 ตอน 9 โมงของประเทศไทยเนี่ยคุณผู้ชมนะครับก็คือเกือบสิ้นปีแล้วนะครับก็ปล่อยมาพอดีนะครับก็อีก 1 วันก็เป็นวันที่ 31 แล้วก็ปีใหม่พอดีแล้วคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าวันที่ 30 นะคุณผู้ชม อย่าลืมนะครับติดตามช่องผมไว้ด้วยนะเพราะว่าผมอาจจะมาบอกข้อมูลอะไรที่มันแบบอาจจะเกี่ยวอัปเดต 17 อีกก็เป็นได้นะครับก็ตอนนี้เนี่ยนะครับเรียกว่าเสียงก้องหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับถ้ามีอะไรก็กด subscribe ช่องผมไว้ก่อนแล้วนะครับผมจะได้บอกว่าเขาจะมาตอนไหนหรือว่าแจ้งตอนไหนหรือว่าเขาจะลงในที่ไหนคุณผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้คุณผู้ชมคนไหนนะครับที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ผมด้วยนะคุณผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตทุกคนลาไปก่อนเจอคลิปหน้าผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจะบูจะบูไปแล้วเด้อ